สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณพัฒน์เอี่ยมสะอาด ชื่อเล่นชื่อน้องปันปัน วันนี้จะพามาทำวุ้นผลไม้สดกันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ มีผงวุ้น ผลไม้สด น้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า ถ้วย ถ้วยใส่ขนมค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเทน้ำเปล่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ผงวุ้นกันเลยค่ะ ค่อยๆใส่ เดี๋ยวเรามาคนผงวุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแล้วก็นำผงวุ้นไปต้มแล้วค่ะ มาตั้งไฟต้มวุ้นกันนะคะ พอน้ำเริ่มใสแล้วใส่น้ำตาลกันนะคะ ต่อไปแล้วก็คนค่ะ ไปคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ น้ำวุ้นเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวพักไว้ห้านาทีกันนะคะ เรามาเอาน้ำวุ้นใส่แม่พิมพ์กันนะคะ เอาผลไม้ใส่น้ำวุ้นกันนะคะ เรามาตักน้ำวุ้นใส่ให้เต็มกันนะคะ เดี๋ยวเรารอวุ้นเซ็ตตัวกันนะคะ ตอนนี้วุ้นของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย